สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กับเกษตรกรท่านหนึ่งที่เขาเลี้ยงวัวนะคะอยู่ในหมู่15ตำบลปากแรตของเขานั่นเองค่ะแล้วก็ตอนนี้อยู่กับคุณลุงกิมชุนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ซึ่งคุณลุงเนี่ยก็คือเลี้ยงวัวเป็นวัวอะไรนะคะคุณลุง
เป็นวัวลูกผสม
วัวลูกผสมอยู่ในตำบลปากแรตของเรานะคะซึ่งเดี๋ยวเริ่มเลยอยากให้คุณลุงเนี่ยช่วยเล่าหน่อยค่ะว่าคุณลุงมาเริ่มเลี้ยงวัวได้ยังไงคะ
อ๋อ คือเดิมที เป็นเกษตรกรทำไร่อ้อย
อ่า
แล้วตอนหลังไม่ได้ทำเพราะว่าพื้นที่นี้มันท่วม
อื
แล้วก็ทำนามันมีปัญหาเรื่องขาดทุนเสียได้
ม
ก็เลยสับเปลี่ยน
อ่า
มาเลี้ยงวัว
อ๋อเป็นมาเลี้ยงวัวแทน
ก็ไม่ได้หวังผลอะไร
อืม
แต่เพียงว่าพื้นที่มัน เหมาะเพราะว่ามันมีหญ้ากินทั้งปี
อืม อ๋อ
มีหญ้ากินทั้งปีเพราะว่าหน้าแล้งก็มีหญ้าให้กินเพราะเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำ
อ๋อเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำ
ครับ
ก็เลยเหมือนแบบเลี้ยงวัวเจริญแบบโตดีก็เลยมาเลี้ยง
ครับ ครับไม่มีปัญหาเรื่องอาหารสัตว์
อ๋อ โอเคคุณลุงค่ะแล้ววัวที่คุณลุงเลี้ยงเป็นพันธุ์ลูกผสมใช่ไหมคะ
เป็นพันธุ์ลูกผสม ไทยบราห์มัน แล้วก็ตอนหลังนี่มาพัฒนาเป็นลูกผสมชาโลเล่
อ๋อ อืม
ซึ่งตลาดต้องการเนื้อ
อ๋ออันนี้เป็นวัวเนื้อ
ใช่ครับเนื้อ
ขายเนื้ออื ม
แต่ก็มีพื้นงัวไทย เพื่อความแข็งแรง
อ๋อก็คืออันนี้คุณลุงเอามาแบบผสมเองหรือมันเป็นสายพันธุ์ของมันใช่ไหมคะ
มาตั้งแต่พัฒนามาก็ผสมใช้ผสมเทียม
อ๋อผสมเทียม
ผสมเทียมก็ ผสมข้ามสายพันธุ์มาตลอด
อ๋อ
ประมาณสัก10 กว่าปีแล้ว
อ๋ออันนี้คุณลุงเริ่มเลี้ยงวัวมานานหรือยังคะคุณลุง
ก็ เออประมาณสัก10 กว่าปีได้
อ๋อ10 กว่าปีแล้วก็เหมือนเลี้ยงแล้วก็ผสมคุณลุงเป็นคนผสมเองไหมหรือว่าจ้างใครเขามา
ไม่ ให้หมอเขามาผสม
อ่าให้คุณหมอเขามาผสมให้ โอเคคุณลุงคะแล้วตอนนี้วัวที่คุณลุงเลี้ยงมีอยู่ประมาณกี่ตัวคะ
อืมประมาณสัก60 ตัว
60 ตัว
รวมทั้งวัวเล็กด้วยนะ
อ่าวัวเล็ก
ลูกวัว แต่ถ้าแม่พันธุ์อยู่ประมาณสัก20 กว่าตัว
อ่า20กว่าตัว
แม่พันธุ์ที่ให้ลูกได้ นอกนั้นก็เป็นงัวสาว งัวสาวก็ยังให้ลูกไม่ได้
อ๋อ
นอกนั้นก็เป็นงัวเล็กๆลูกๆมัน
อ๋อโอเคค่ะ
อืม
แล้วก็คุณลุงอันนี้ตอน อย่างเช่นเวลาคุณลุงเอาไปขายที่ตลาดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาเอาไปเป็นตัวหรือว่าชั่งเป็นกิโลหรือว่าเอายังไงคะคุณลุง
มันมีสองกรณี
ค่ะ
ถ้าวัวอย่างลุงเนี่ย เขาจะซื้อเป็นตัว
อ่าซื้อเป็นตัว
ดูด้วยตาเปล่า แล้วก็ประเมินราคา
อ๋อ
แต่เราค่อนข้างเสียเปรียบ
อ่า
เพราะว่าพ่อค้าเขาก็จะบีบ
อืมเขาจะกดราคาเรา
อีกกรณีหนึ่งถ้าขายเป็นกิโลเราจะต้องขุนเหมือนหมูเนี่ย
อ๋อ
ขุน3 เดือน4 เดือน แล้วก็ต้องมีทุนสูง
ต้องมีทุนสูงสูงเพื่อที่จะให้อาหารมันเยอะๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ให้อาหารข้น
อืม
แล้วก็วัวจะเร่งเนื้อ ให้เนื้ออะไรอย่างเงี้ย ก็
อ๋อก็คือจะไม่ได้กินแค่หญ้าอย่างเดียวแล้ว
ไม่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 
จะต้องมีอาหารเสริมแล้วอย่างนี้ถ้าเป็นแบบนั้น
ใช่ใช่ ใช่ ก็เขาก็จะกำหนดหญ้าเท่าไหร่ ฟางเท่าไหร่
อ๋อ
อาหารกิโลเขากำหนดออกมา
อ๋อมีสูตรมาให้เลย
มี สูตรทั่วๆไปที่เขาเลี้ยงกัน
อืมอืม
มีสูตรทั่วๆไปที่เขาเลี้ยง
อ๋อแล้ว
อันนั้นขายกิโล
อ๋อขายกิโลแล้วของคุณลุงส่วนใหญ่เป็นขายแบบไหน
ใช่ เป็น
มาประเมินเอา
ประเมินลูกงัวใครอยากได้ลูกงัวก็ซื้อลูกงัว
อ๋อ
ใครอยากได้งัวสาวก็ซื้องัวสาวอะไรอย่างเงี้ยแต่ลุงไม่ได้ขายงัวตัวเมียเลย
อ๋อ ไม่ได้ขายเลยส่วนใหญ่จะเป็นตัวผู้เอาเนื้อออกไปมากกว่า
นะ อ่าใช่ใช่ ขายเฉพาะงัวตัวผู้ซึ่งมันก็มี3 ตัว5 ตัว10ตัวขายเพราะลุงเช่าที่
อ๋อ อ๋อก็คือเขามาซื้อเนี่ยหรือจะซื้อแค่ปีกก็ได้หรือจะซื้อหลายๆตัวเลย
ใช่ ได้ได้ได้ ได้ได้
ได้หมดเลย
ใช่ เรามี10 ตัวก็ ขาย10 ตัว
ถ้าเขาอยากได้10ตัวแล้วก็ขายเลย 10ตัวถ้าเขาอยากได้ตัวสองตัวได้หมด
ใช่ ถ้าก็อยาก ใช่ถ้าก็ขายได้หมด
โอเคคุณลุงคะแล้วราคาบัวอันเนี้ยค่ะที่ขายไปต่อตัวแพงไหมคะคุณลุงเห็นมันตัวใหญ่ๆแบบเนี้ย
อืม มัน เรื่องราคานี้ประเมินยาก
อ๋อยากใช่แบบประมาณเฉลี่ย
เพราะว่า ถ้าเป็นกิโลเนี่ยมันมีคำกิโลกำหนดอยู่
อ๋อเป็นราคากลางเลยใช่ไหมคุณลุงเป็นกำหนดไว้เหรอหรือว่าอะไรคะ
ว่า พ่อค้าท้องถิ่นจะไม่ค่อยคำนึงถึงราคากลางเพราะราคากลางมันต้องเป็นราคากลางของตลาด
อ๋อ อ่า
ตลาดใหญ่
อืม
พ่อค้าท้องถิ่นก็เป็นโรงเชือดท้องถิ่นแถวๆนี้
อ๋อ
ก็จะซื้อกดเราถูกที่สุด
อ๋อ
เขาจะกดราคาเราได้ถูกที่สุด ถ้าเราเดือดร้อนก็ขาย ถ้าเราไม่เดือดร้อนเราก็ยังไม่ขาย
อืม อืม
ถ้าไม่ขายเขาก็มาใหม่
มา
เขาก็จะซื้อในราคาถนัดก็เพิ่มเงินให้เราอีกนิดนึงอีกนิดนึงจนกว่าเราจะขาย
ขอซื้อใหม่อีกอืม อ๋อ
มันเป็นเรื่องของ กลไกตลาดล่างๆนะ
อืม
แต่ถ้าหากว่าเป็นวัวที่ขายเป็นกิโล เขาจะซื้อเลยกิโลเท่าไหร่กำหนดออกมาเลย
อ๋อ
กิโลหนึ่ง100กิโลละ80หรือกิโลละ120เนี่ย
อ๋อ
เขากำหนดออกมาเลยเขาก็เราจะมาซื้อเท่านั้น
อ๋อ อืม
เพียงจะต่อรองได้ก็ เพิ่มขึ้นอีก2 บาท3 บาทอะไรลักษณะนี้นิดๆหน่อย
อ่านิดๆหน่อยๆ ก็คือมาชั่งไว้เลยอยากได้ตัวนี้ตัวนี้กี่โลอย่างเงี้ยแล้วถ้าขายเป็นตัวประมาณได้ไหมคุณลุงเป็นพันไหมหลายพันไหม
ๆใช่ครับ ประมาณ มันอยู่ที่สายพันธุ์มัน
อ๋อแล้วอย่างแบบสายพันธุ์ตัวแบบโตเต็มวัยอย่างเงี้ยค่ะคุณลุงจะขายได้ประมาณเท่าไหร่คะ
ตัวเต็มวัย อยู่ในเรา
ราวๆประมาณพอ
26,000 27,000
อ่าต่อตัวอะไรอย่างงี้
ซากงัวนะ ถ้าซากผอมหมายถึงซากผอม
ซากหมายถึงคือ อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าเวลาพ่อค้ามาซื้อเนี่ย เขาจะซื้อซากงัวตัวเมีย
อ่า
เอาไปขุ
อืม
นต่อ
อืมอืม
ถึงซากของเราเนี่ย มันไม่ได้ให้อาหารข้นมันก็เป็นซากผอมแบบเดียวกับ
อ่า
สมมุติว่าอย่างตัวนี้นะอย่างตัวเนี้ยเขาก็ตีเป็นซากงัวเขาก็ให้อยู่ในเรา20,000 กว่า
อ๋อ
เขาซื้อมากกว่านั้นเพราะว่าเขาต้องไปขุนผมมีค่าอาหารบวก
อ๋อไอ้คำว่าซากในที่นี้ก็คือหมายถึงวัวผอมๆอ๋อ
ซากงัวผอมงัวผอม
คุณลุงค่ะแล้ววัวของคุณลุงอะค่ะส่วนใหญ่ก็คือส่งให้โรงเชือดแถวนี้ใช่ไหมหรือว่ามีไปที่ต่างจังหวัดอะไรบ้างคะ
ก็ แล้วแต่พ่อค้าเขาจะมาจากไหน
อ่า ทุกที่เลยเคยไปสุดไกลถึงไหนคะคุณลุง
ทุกที่ ไม่ทราบ
ว่าไม่รู้เขามาซื้อที่เราเองนี่ค่ะ
<laughs> จะเขามาซื้อที่บ้านไม่รู้
แต่ส่วนใหญ่ก็จะขายอะละแวกแถวนี้แหละเนาะอืมโอเคค่ะ
ก็ขาย อืม ไม่รู้หรอกว่าเขาเอาไปไหนแต่รู้ว่าเอาไปลงเชือดแน่นอน
เออ <laughs> อ่าไปลงเชือด แน่นอนเลยเพราะว่าขายวัวเนื้อหมดเลยไม่มีวัวนมเลยใช่ไหมคุณลุง
ใช่ ไม่มี
โอเคค่ะคุณลุงค่ะแล้วอย่างนี้ขอถามหน่อยว่าเริ่มแรกที่มาทำเลยอะค่ะที่คุณลุงบอกซื้อต่อวัวมาอะไรเงี้ยประมาณถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะเลี้ยงวัวอย่างเงี้ยค่ะต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่คะคุณลุงถึงแบบจะเปิดฟาร์มเลี้ยงวัวได้ อย่างของคุณลุงอย่างเงี้ยคุณลุงซื้อวัวเล็กๆมา
งัวที่เขาเหลือตายอ่ะ
อ๋ออันนี้คือฟรีเหรอคะหรือว่าอะไรอ๋อไม่ฟรีไปซื้อมา
ยังไม่ได้ ไม่ฟรี ตัว เมื่อ20 กว่าปีถ้า10 กว่าปีก็ตัวละ1,000 กว่าบาท
อ่าตัวละพันกว่าบาทเดี๋ยวนี้ไม่มีใช้ราคานั้นไม่ได้แล้ว
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยว นี้ ไม่มี
อืมแล้วก็คือต่างสายพันธุ์กันไป
ถ้าอยากจะเลี้ยงอะไร อันดับแรกถามว่ามีแปลงหญ้าไหม
อืม
ต้องเตรียมแปลงหญ้า
พื้นที่สำคัญเนาะ
ใช่ใช่ใช่เพราะเป็นอาหารสัตว์
อืม อืม
ถามว่าเอาไปเลี้ยงติดบ้าน สองสามตัว มันต้องมีคนว่าง
อื
ที่จะ
มต้องดูแลตัดหญ้า
ไปตัดหญ้า หญ้านั้นจะหาที่ไหนก็สุดแล้วแต่
อืม
ต้องมีคนว่างเพราะว่าถ้าไม่มีคนว่าง
อืม
มันไม่ได้
เลี้ยงไม่ได้
เลี้ยงไม่ได้
อย่างนี้หมายความว่าวัวของคุณลุงอะอาหารต่อเดือนต่อเดือนก็คือจะไม่ได้เสียค่าอาหารเพราะว่าเรากินหญ้าของเราเองนี้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ ใช่แต่ก็มีต้นทุน
อ๋อเพราะว่าเราก็ต้องปลูกหญ้าเนาะอืม
มีต้นทุน ใช่ใช่ ก็ที่ดินมันก็มีต้นทุน
อืมก็มีที่ดินนู่นนี่นั่นอีกอืมโอเคค่ะคุณลุงแล้วเออ
อืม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 
ช่วงสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ยค่ะของคุณลุงอ่ะได้รับผลกระทบไหมคะ ทำการทำธุรกิจของคุณลุง
อ๋อมัน
แล้วขายขายรายได้น้อยลงไหมหรือว่าอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไม่ได้ขายไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้ขาย
ตอนนี้ไม่ได้ขายเลย
เพราะว่า บางที2 ปีถึงจะขายทีหนึ่งเพราะว่าจนกว่า
อ๋อ
ลูกงัวที่เป็นตัวผู้โต
อ่า
เต็มวัยมันใช้เวลา2 ปีกว่า
อ๋ออ๋อก็คืออย่างนี้หมายความว่าคุณลุงซื้อมาเล็กๆต้องรอ2
ใช่
ปีถึงจะขายได้
ใช่ใช่ใช่
ค่อนข้างมีระยะเวลานานอยู่ใช่ไหมคะ
นอกจากคนที่เขามาหาซื้อลูกวัว
อืม
ที่ทิ้งนมแล้วประมาณ 7-8 เดือน
อ่า
อันนั้นลุงไม่ได้ขายเพราะว่า
อืม
ถ้าขายอย่างนั้น เราก็คงเหมือนเก็บเบี้ยได้ถุนลาย
อาๆๆอย่างนี้ก็คือรายได้เราเนี่ยไม่ได้แน่นอนต่อเดือนก็คือ
ไม่แน่นอนไม่แน่นอนไม่มี
แล้วแต่ว่าจะขายได้เมื่อไหร่ก็คือเมื่อนั้นเลย
บางที2 ปีขายได้
2 ปีขายได้ทีหนึ่งอ๋อ
4-5 ตัว แต่ว่าของลุงเนี่ยมันเลี้ยงสะสมแม่พันธุ์
อา
เอาไว้ผสมแล้วก็คัดลูกที่เปอร์เซ็นต์สูงๆจนกว่าจะได้
อืม
80% ถ้าเต็มร้อยเลี้ยงไม่ได้ เพราะอากาศร้อน
อ๋อ อืม
ถ้าเต็ม 80% เราก็
อ๋อ
นี่ยังไม่ได้โละแม่เก่าเพราะว่า
อืม
ลูกนี่ยังคัดไม่ได้
อ๋อ
เออ
อ้าวอย่างคุณลุงค่ะที่คุณลุงบอกว่ามีแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ตัวผู้ตัวเมียค่ะราคามันต่างกันไหมคะคุณลุง ราคาซื้อหรือเอ๊ยราคาขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าพอๆกันเอ่ย
ตัวเมียถ้าซื้อไปเลี้ยงก็เราก็บอกแพงหน่อย
อาเพราะว่ามันเอาไปแบบเป็นแม่พันธุ์ได้ไปต่อได้
เขาเอาไปแม่พันธุ์ ถ้าเขาซื้อเข้าโรงเชือด
ไม่แพง
ก็ต่อรองกันแค่หลักร้อย
อ๋อ
หลักไม่เกิน2,000
อืม
มันก็บอกไม่ถูก
อืมอ๋อก็คือแล้วแต่ว่าเขาซื้อไปทำอะไร
แล้วถ้า ใช่ ซื้อไปทำอะไร
ถ้าเกิดสมมติว่าซื้อไปเป็นแม่พันธุ์ตัวเมียจะแพงกว่า
จะแพง
แต่ถ้าเกิดซื้อไปเป็นอาหาร
เพราะว่าเขาตีราคาเนื้อ
อ่าอ๋อ
เขามองดูว่าเนื้อเนี่ย ตัวเนี้ย มันประมาณมันประมาณกิโลเพราะว่าเนื้อออกจากโรงเชือดมันกิโลเท่าไหร่
ตัวเล็กกว่าใช่ไหม อืม
ไม่ใช่หน้าตลาด
อืมโอเคก็คือราคาจะไม่เหมือนกันแล้วแต่บางอันบางทีถ้าซื้อไปทำอย่างนี้ตัวผู้แพงซื้อไปเป็นแม่พันธุ์ตัวเมียแพง
เขา ไม่เหมือน แต่มันก็มีกรณีหนึ่งที่คนเขาเลี้ยง
โอเค
ไม่เน้นเนื้อนะ เน้นสายพันธุ์เช่น ถ้าคนที่เขามีสตังค์เขาก็ไปซื้อสายพันธุ์ อย่างบามันก็เป็นบามันไปเลย
อืมเป็นสายพันธุ์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อืม
แท้เลยเขาแล้วเขาก็ผสมสายบามันตลอดอันนั้นเขาขายแพง
อืม
เขาขายแพงถ้าเป็นชาโลเล่ลูกร้อย
อ๋อ
ก็แพง
อืม
แต่กรณีของลุงเนี่ยมันลูกไฟผสม
อ๋อ
ไม่มี
อืม โอเคคุณลุงแล้วสีแต่ละสีราคาต่างกันไหมหรือเหมือนกัน
มันก็อยู่ เพราะว่าไม่ได้ผสมพ่อสี
อ๋อเอาสีขาวสีดำสีน้ำตาลอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แต่เป็นพ่อ
อ๋อแต่แล้วราคาก็คือไม่เกี่ยวสีอะไรก็ได้เขาไม่ได้เลือกสีเนาะ
ไม่เกี่ยว ใช่
โอเค
ถ้าตอนนี้เขาจะนิยม จมูกสีชมพู
อ๋อสีชมจมูกสีชมพู
จะเป็นชาโลเล่นะ
อ๋อค่ะ
อันนี้ แฟชั่น
อ๋อก็คือบางคนชอบความสวยงามอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าเอาไปขายแล้วได้ราคาดีแต่ลุงไม่ได้ขายให้น้อง
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่า ลุงก็ต้องการไว้ทำแม่พันธุ์เหมือนกัน
ก็เป็นแม่พันธุ์ของตัวเองอย่างนี้ใช่ไหมคะโอเค
ใช่
คุณลุงคะแล้วการเลี้ยงวัวเนี่ยค่ะมันยากไหมคะคุณลุงวิธีการดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณลุง
วิธีการดูแลขึ้นอยู่กับคนชอบหรือไม่ชอบ ถ้าคนชอบก็ห่วงสุขภาพสัตว์
อ๋อ
ไม่ได้เลี้ยงตามคนอื่นเห็นคนอื่นเลี้ยงก็อยากเลี้ยงแต่ตัวเองไม่ได้รัก
อืม
อันนี้ลุงเลี้ยงแบบ อันยังไงอ่ะมันเหมือนเพื่อนชีวิตเราอ่ะ
อ่าเลี้ยงด้วยความรักอย่างเงี้ยเนาะเราก็จะดูแลมันเป็นพิเศษ
ก็ ใช่ใช่ เวลามันป่วยลุงป่วยด้วย
อืมอืมอืม
เข้าใจไหม ลุงจะป่วยตามงัว
อืม
ก็มันก็ต้องอยู่ที่เรารักไหมชอบไหม
อืม
เพราะสัตว์ถ้าไม่รักไม่ชอบเลี้ยงยาก
อืมก็เหมือนพอเราแบบเหมือนชอบมันรักมันเราก็จะดูแลมันอย่างดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ พอมันป่วยเราก็เป็นทุกข์
อืมอ้าวพูดถึงป่วยวัวนี่มันมีโรคอะไรบ้างไหมคะคุณลุง
ชอบ โอ้โห
โอ้โหคือเยอะนะ
โรคมันอะไร อันดับแรกนะ ปากเท้าเปื่อยเนี่ยมันเป็นโรคสากลไปแล้ว
อ๋อ
ทางปศุสัตว์เขามีวัคซีน
อ่า
ต้องฉีดทุก6 เดือน
อ๋อก็คือน้องวัวเองอ่ะก็มีวัคซีนฉีดเหมือนกัน
ทุก6 เดือน
อ๋อทุก6 เดือนด้วย
ใช่แล้วก็ต้องทำต่อเนื่องทุก6 เดือน
อ๋อ
ทุก6 เดือนของลุงทำทุก6 เดือน
อ๋อ
แล้วก็ มันมี
โรคที่แบบเป็นเยอะๆก็ได้ค่ะคุณลุง
เป็นเยอะ
ที่ใช่ ที่ส่วนใหญ่จะเจอเลยมีโรคอะไรบ้าง
ๆก็ปากเท้าเปื่อยนะ
อ่ามีปลาเท้าเปื่อย
แอนแทรกก็ไม่ค่อยมีแล้ว
อืม
แอนแทรกนี่มันรู้สึกว่าจะเงียบๆไป
อืม
แล้วก็มาโรคใหม่โรค lumpy skin
Lumpy skin
ปัจจุบันนี้
อืม
งั
อาการมาไหนคะคุณลุง
วขึ้นทั้งตัวเลย เหมือนคนเป็นอีสุกอีใส
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ รักษา มันมีวัคซีนอยู่แต่ว่า วัคซีนนี่ยังมีปัญหาอยู่
อ๋อเหมือนมันเป็นโรคใหม่อย่างนี้ใช่ไหมคะอืม
มันพูดไม่ได้ โรคใหม่โรคใหม่ แล้วก็วัวเนี่ยจะขึ้นตุ่มทั้งตัวเลย
อ๋อ
เนี่ยตัวนี้ตัวนอนเนี่ยมันที่เป็นแผลข้างหลังเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ตัวนี้เป็นทั้งตัวแต่นี่หายแล้ว
อ๋อหายแล้วก็คืออ๋อมีวิธีการรักษาใช่ไหมคะ
ก็รักษาตามอาการ
อ๋อ
รักษาตามอาการ
ตอนนี้หายแล้ว
ใช่เพราะพวกนี้มันมาจากยุงมาจากแมลงมาจากอะไร
อ๋อ แล้วบางทีเราเลี้ยงข้างนอกเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะยุงอืม
หลีกเลี่ยงไม่ได้หลีกเลี่ยงไม่ได้
โอ
แล้วก็มีโรค ไข้เห็บ
ไข้เห็บ
ไข้ไข้ไข้ขาอะไร ขาแข็งเดินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
ก็มีโรคหอบมันก็มีเหมือนคน
มีบ้างอืม
มันมีเหมือนคนนี่แหละแต่ว่าวัวมันแข็งแรง
อ่า
มันแข็งแรง
ก็คือถามว่ามีโรคไหมมีแต่ด้วยความที่เขาแข็งแรงก็คือจะไม่ได้เป็นป่วยอะไรง่ายๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มี ใช่ใช่ ใช่ ใช่ถ้าเราดูแลและดูแลดีๆ
อืม
คอยระวัง
อ่าก็ถือว่า
ก็ ก็ไม่ค่อยมีปัญหา
ก็คือ
แต่ถ้าหากว่าเยอะๆอย่างนี้ ถ้าปล่อยไม่ค่อยดูแล
อืมก็บางทีจะแย่ใช่ไหมคะ
บางที ก็มีตายเหมือนกัน
อ๋อมีตายด้วย
มีมี มี
ซึ่งก็อยู่ที่วิธีการดูแลเราถ้าเราเอาใจใส่ก็จะแบบไม่ได้ป่วยง่ายขนาดนั้นเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่
โอเคค่ะคุณลุง
ไม่ได้ป่วยง่าย มันเหมาะสำหรับ เกษตรกร ที่ทำผสมผสานนะ
อ๋อผสมผสาน
ต้องเน้น ไม่ใช่อาชีพนี้อาชีพเดียว ก็เลี้ยง
อืม
ทำข้าวทำนาข้าวทำ
อ่า
ไร่ผักแล้วก็มีเพราะ
มีวัว
เราใช้
อืม
มูลมันเป็นปุ๋ย
อ่าก็คือเหมือนเอามูลไปทำนาของเราต่ออะไรอย่างงี้
ทำปุ๋ยทำสวนผักสวนอะไร
แล้ว แบบเหมือนวัวก็ได้กินแบบหญ้าในพื้นที่ของเราอืมผสมผสาน
ใช่ใช่ เท่ากับเป็นโรงงานผลิตปุ๋ย
อ่า
แต่ว่าเป็นปุ๋ยพวก ไอ้ ปุ๋ยอะไรปุ๋ย
ปุ๋ย
ไม่ใช่ปุ๋ยเคมีอะ
ปุ๋ยหมักเหรอคะคุณลุงอ่า
เออ ไม่ต้องหมักแล้วมันก็หมักมาในตัวอยู่แล้ว
อืมอืมก็คือเป็นปุ๋ยจากธรรมชาติเนาะเพราะว่ามาจากมูลวัวเลย
อืม ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
โอเคค่ะ
ถ้าไปใส่สวนส้มสวนเงาะสวนทุเรียน
อ๋อ
แต่สวนผักเขาไม่นิยมเพราะว่า
เพราะว่าผักเอาไปกินอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ <laughs> วัวนี่มันกินดอกหญ้า
อ๋อ
เป็นดอกหญ้า
แล้วมันยังไงอะคะคุณลุง
มันก็ไปถ่ายถ้าสวนผักเอาไปใส่ผัก ลูกหญ้าที่วัวกินเนี่ยมันจะไปเกิดในสวนผักมันจะถอนไม่ไหว
อ๋อ
แต่ถ้าเอาไปใส่เน้นทางพืช
อ๋อ
ไม้ยืนต้น
อ๋อก็คือโอเค
อืม อืม จะดี
โอเคค่ะ ค่ะแล้วก็สุดท้ายแล้วเดี๋ยวยังไงใครสนใจซื้อเหมือนหรือติดต่อซื้อวัวหรือว่าจะมาดูวัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวให้ติดต่อเบอร์โทรมาได้เลยเนาะที่คุณลุงเลยหนูทิ้งเบอร์ไว้ให้
ครับครับ ครับ
แล้วก็ ฟาร์มของคุณลุงเนี่ยจะอยู่ในหมู่15ตำบลปากแรดนะคะทุกคนอยู่แถวๆโรงงานมาม่าอะไรอย่างเงี้ยใครสนใจก็เข้ามาดูได้คุณลุงอยู่ที่นี่ตลอดเวลาไหมคะ
อยู่ตลอดเลย
อยู่ตลอดเลยก็คือเข้ามาติดต่อได้เลย
แต่มีข้อแม้นะว่า มาต้องเป็นลุงช่วงลุงขายวัวนะ
อ่า
ถ้าลุงไม่ได้ขายวัวลุงก็
อ่า
จะไม่ขายเพราะว่า คนที่มาซื้อเนี่ยเป็นวัวนำโรค
อ๋อเอาทุกคนเอางี้มาให้ถูกช่วงโทรมาถามคุณลุงก่อนดีกว่าสมมติถ้าสนใจก็มาได้เพราะลุงเขาไม่ได้ขายตลอดนะวัวก็คือถ้าอยู่ที่หน้าขายคุณลุงเขาถึงจะขายนะคะโอเคไงวันนี้ขอบคุณคุณลุงมากๆนะคะที่สละเวลามาให้ความรู้เกี่ยวกับวัวนะคะแล้วก็ยังไงวันนี้เดี๋ยวพวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน
ครับ
ทุกคนสามารถติดตาม EP หน้าๆได้ว่าจะพาไปสัมภาษณ์เกษตรกรของหมู่ไหนอาชีพอะไรนะคะยังไงวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
จำนวนฟาร์มวัวทั้งหมดในตำบลปากแรดมี 18 ฟาร์ม คิดเป็น 0.3% จากจำนวนครัวเรือนทั้งหมดในตำบลปากแรด ค่าใช้จ่ายของฟาร์มวัวต่อ 1 ฟาร์มตกอยู่ที่ปีละ 24,000 บาท คิดเป็น 5.9% จากรายได้ทั้งหมดของตำบลปากแรด รายได้รวมของฟาร์มวัวทั้งหมดในตำบลปากแรดต่อปีคือ 6,912,000 บาท คิดเป็น 0.1% จากรายได้รวมของครัวเรือนในตำบลปากแรด วิธีการพัฒนาอาชีพและส่งเสริมรายได้ของการทำฟาร์มวัว ในส่วนนี้จะเป็นวิธีการปรับปรุงหรือแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นของการทำฟาร์มวัว